อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจเคซีซีเนี่ย
ผมเล่นอา วีดีกว่า
เจ เค ซี ซี นะฮะวันนี้เราก็จะมา
โอมโอม
ดู
โอม
เฮ้ย
ผมเล่นอาวี
ฮะ กูเล่นไม่เป็น ไม่เป็นที่ได้หรอไม่เคยเล่นเลย อ่ะท่านผู้ชมครับ
โอมโอม
มันเป็นเฮีย
ผมรอเนี่ยเขารอเขารอ
อ่ะวันนี้เราก็จะมารีวิว ไอ ดี
เจมาต้องอ่าก็
ต่างๆนะฮะ ไอ ดีไอ
โจโจ
ดี ต่างๆนะฮะ
ของที่
นี่ฮะเอ้ย
โอมเราคือว่าอาชงสู้หนึ่ง
ไอ้หน้าหีนะ
ที่เราพิมพ์ดู
อ่ะท่านผู้ชมครับก็จะนี่ครับมีป่ะมี นี่นะฮะ รหัสนี้นะครับเป็นรหัสเอ่อ รหัสใครรหัสใครวะ
จี เอ็ม อะ
ไม่ใช่ จี เอ็ม
จี เอ็ม เสิร์ฟมา
ก็อันนี้เป็นพามแป้นะฮะอยู่แหลงแดง
โอ้ย
สี่ดาวนะฮะ
โอ้ย
แรงซีสี่ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะอ่าก็ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยเลขสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้าสิบสิบสองสามสี่นะ
เราไปดูรหัส นี่นี่โอ้ยนี่มีนะ
ส่องไม่ได้นะฮะ
ส่องไม่ได้นะ มีโอ้โห ดูครับท่านผู้ชมครับ
เวลอะไรเวลอะไรโอ้โห
เวลโอ้โห ดูนะฮะท่านผู้ชมครับ
ดูขั้นดูขั้นด้านล่าง
โอ้ขั้น
ขั้นด้านล่าง
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับโอ้ย้
โอ
ฮ่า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 ท่านผู้ชมครับโอ้โห
อ่าเราพี่บ้าชงช่วงนึงดูครับ
อาชงศูนย์หนึ่งนะอ่าท่านผู้ชมครับ นะอาชงศูนย์ศูนย์หนึ่ง้เอ้ยอาชงศูนย์หนึ่ง
โอ ย โอ้ยตึงใจเลย
อยู่พามอะไรวะ
พันแปด
ไม่ใช่พามแป้นะน่าจะอยู่พามไหนไม่รู้นะมันไม่ขึ้นบอก
พันสาม
อยู่แรงแดงหนึ่งดาวนะครับแล้วก็ซีซีก็อยู่แรงโกนะฮะอ่าอยู่แรงโกสามดาวนะฮะในซีซีนะติดดำ ติดดำใช่
นี่ที่ที่ต่ำ เราไปเล่นถูก
ตัวดีนะท่านผู้ชมครับอ่านี่ฮะก็อืมชุด
เฮ้ยพึ่งพึ่งพึ่งมันหอม
ประมาณนี้ ฮะ
พึ่งเมื่อกี้พึ่งมันหอม เขามารักผมไอ้ มารักโอมคนเดียว
เฮ้ยไปมึงมึงมึง
มารักโอมครับ
ไปอยู่นี่ดีกว่า ไม่มีฮะ เราไปดู ไอ ดี อีกนี้นะฮะ
โอมเอสไอไม่ชม
ไอ ดี มี นี่ฮะ ไอ ดี คนนี้เลยนะฮะ
เล่นไอดีเลย
ส่องได้นะฮะ
ไอดีเลย
ไอ อันนี้นะฮะ ไอ ดี สอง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 ฮะท่านผู้ชม
ไปก็สาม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 
น่าจะเลิกเล่นไปแล้วนะฮะสามสิบสามสิบวันที่แล้วนะฮะ จะไปดู ไอ ดี อีกนี้อีกก่อนนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สามสามสาม
แปด
กี่รับเลยเนี่ยไอ้หนึ่งสามสี่
มีนะฮะท่านผู้ชมครับมีนะฮะนี่ครับละนี่ครับ ไอ ดี สาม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 นะฮะเวลหกนะฮะน่าจะเลิกเล่นไปแล้วนะครับ หนึ่งอ่าเดี๋ยวแล้วนะ <coughs> ตัวทีครับเป็นหวัด
ไอ้เดี๋ยวนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอย่ามาคำดิ ไม่มีนะฮะท่านผู้ชม
ไอ้เดี๋ยวนะครับไอ้เดี๋ยวนะไอ้โมเมนต์เนาะ
เราไปดู ไอ ดี นะฮะหนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดแล้วนะ
ผมก็เซ็กซี่
แปด มีไหมไม่มีฮะ สอง มีนะฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ เออ นี่ฮะเวลแปดนะฮะ ไอ ดี หนึ่ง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 สองฮะ เลิกเล่นไปแล้วเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม ชื่อเนี่ยศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ
แปดหลัก คนนี้นี่คนแรกของ เซิร์ฟ
นี่นี่ก็คือคนแรกของเซิร์ฟเลยนะฮะ นี่นะตอนนี้ฮะผมจะเพิ่มเพื่อนไปนะฮะ นี่ครับก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมคลิปหน้ามีอะไรอีกอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะฮะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ
ไปเลยปะ